แต่ว่ามันนี่
อันนี้คืออะไร ตบหน้าชาติ
ตบ
ตบ
ตบอะไร
ตบมือครั้งเดียวไม่ดังหรอก
ถูกต้องถูกต้อง
เพื่อนโอ้โหสบายมากเราทำอะไรอยู่
อาบน้ำอาบน้ำสังฆราช
ไม่เย็นอาบน้ำไม่เย็น
อาบน้ำร้อนแล้วก่อนมึงนะ
ถูกต้องถูกต้องระวังระวัง
ที่มึงทำอยู่เลย
ตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนเห็นพวกขึ้นภูเขา
อะไรใส่กิน
อากรีดร้อง
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
กัดปากกัดตินทีบ
เร็ว
เร็วกินน้ำใต้โต๊ะ
ไปถูกถูกถูก
เฮ้ยเต้เก่งมากเต้เก่งมากร้านอาหาร
ร้านอาหารเหรอ
แม่
จับแพ้ชนแกะ
ถูกถูกถูกต่อไปต่อไป
อะไรวะ
กระต่ายขาเดียวตื่นกระต่ายตื่นตูม
ถูกถูก
อันนี้กูชอบท
เอามือไม่ผ่าเท้าลันนะมือไม่ผ่าเท้าลันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะเอาปล่อยเขาหาเสี้ยน
ถูกถูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวระวังอีกนิดเดียว
ำเพื่อนนี่
มือขยับสองให้เอา
ไม่ใช่
ทางหน้าไปถึงหลัง
พี่เต้เก่งมากเลย
โอ้ยเก่งมากอ่ะ
เมื่อกี้ด่ากูหรือเปล่า
แหมลื่นอุตส่าห์รอด
รอดมาตั้งนาน
เฮ้ยมานี่มาข้างบนมาข้างบน
ตะวัน